ออมความรู้ ออมวิชา ออมปัญญา ormschool
ความรู้ดีๆ จะฟรีเสมอไป มาเถอะครับ มาช่วยกันสร้างคลิปความรู้ดีๆ เพื่อคนรุ่นนี้และคนรุ่นต่อไปให้ถึง 1 ล้านคลิป สนับสนุนความฝันนี้ได้ทางมูลนิธิ ormschool บริจาคผ่านธนาคารกสิกรไทย ประเภทออมทรัพย์ ชื่อบัญชี มูลนิธิ ormschool เลขที่บัญชี 151-8-66332-8 คำตอบของโจทย์ข้อนี้คือ เมื่อเราเป็นผู้ให้ ทุกคนจะได้รับแบบไม่รู้จบ
ข้อที่36เขาบอกว่าเมื่อเราจุ่มแผ่นโลหะที่ทำความสะอาดพื้นผิวเรียบร้อยแล้วเนี่ยลงในน้ำที่มีไอออนของโลหะอีกชนิดหนึ่งจะได้ผลการทดลองเป็นดังนี้ก็คือเขาให้แผ่นโลหะ สารละลายแล้วก็ผลการทดลองมาเนาะ แล้วข้อนี้เนี่ยเขาก็ถามว่าข้อใดที่สามารถเปรียบเทียบความสามารถในการเป็นตัว reduce ได้อย่างถูกต้อง ก็ เรามาเริ่มจาก keyword คำถามของเขาก็คือตัว reduce ตัว reduce เนี่ย ก็คือตัวที่ ไป reduce คนอื่นเนาะแปลว่าตัวมันเองอ่ะจะถูก oxidize ดังนั้นปฏิกิริยาที่เกิดขึ้นกับมันเนี่ยก็คือ oxidation ซึ่งปฏิกิริยา oxidation เนี่ยก็คือการจ่ายอิเล็กตรอนเนาะ ดังนั้นสิ่งที่เขากำลังถามอยู่ก็คือโลหะตัวไหนเนี่ย มันสามารถจ่ายอิเล็กตรอนได้ดีที่สุดนั่นเอง ก็ ตัวที่เป็นตัวจ่ายอิเล็กตรอนเนี่ยก็จะต้องเป็นโลหะปกติเนาะ ก็คือเกิดจากการเป็นโลหะปกติเนี่ยไปเป็นไอออนโลหะ ก็ เลยที่เราจะเทียบมันได้เนี่ยก็คือรู้ว่ามันเกิดปฏิกิริยากันหรือเปล่า ตัวสารละลายเนี่ยที่เป็นไอออนบวกอ่ะมันจะเกิด การรับอิเล็กตรอน ดังนั้นถ้ามันรับอิเล็กตรอนได้ดีเนี่ยมันก็จะเกิดเป็นโลหะที่ผิว ของแผ่นโลหะที่เราจุ่มลงไปเนาะ ก็ถ้าสมมุติว่ามันรับอิเล็กตรอนได้ดีแล้ว มันก็จะจ่ายอิเล็กตรอนได้ไม่ดีด้วยเนาะ ดังนั้นเรามาลองเทียบความสามารถของโลหะแต่ละตัวกันในแต่ละการทดลอง การทดลองที่1เนี่ยพี่จะได้ว่า เหล็ก จะจ่ายอิเล็กตรอนได้แย่กว่าซิงค์ เพราะว่าไอออนของเหล็กเนี่ยมันสามารถรับอิเล็กตรอนได้ดีนั่นเอง ก็เลยเกิดเป็นโลหะที่เกาะที่ผิว ดังนั้นความสามารถในการจ่ายเนี่ยของเหล็กก็เลยน้อยกว่าซิงค์เนาะ ในทำนองเดียวกับข้อ2ก็จะได้ว่า อันนี้เป็น ทินเนาะ ก็ จะน้อยกว่าตัวนิกเกิล ข้อ3ก็เช่นเดียวกัน นิกเกิลก็จะน้อยกว่าเหล็ก ข้อ4ก็เป็นเหมือนกัน ก็คือซิงค์จะ จ่ายได้แย่กว่าอลูมิเนียม ส่วนข้อ5เนี่ยมันไม่เกิดการเปลี่ยนแปลงเนาะ ดังนั้นข้อนี้เนี่ยมันจะกลับกันจากข้ออื่น จะกลายเป็นว่าอลูมิเนียมเนี่ย มันจ่ายอิเล็กตรอนได้ดีกว่า เหล็ก ดังนั้นพอมันจ่ายได้ดีเนี่ยมันก็เลยไม่ยอมรับอิเล็กตรอนมา ก็เลยไม่เกิดการเปลี่ยนแปลงเกิดเป็นโลหะอลูมิเนียมที่ผิวของเหล็กนั่นเอง เราก็นำข้อมูลตรงนี้มารวมกันเนาะ เราจะได้ว่าตัวที่มีค่ามากที่สุดเนี่ยก็จะต้องเป็นอลูมิเนียม รองลงมาก็จะเป็นซิงค์ รองลงมาเป็นเหล็ก นิกเกิล แล้วก็ทิน ดังนั้นข้อที่ตรงกับข้อนี้เนี่ยก็คือข้อ2นั่นเองก็เลยตอบข้อ2ก็ สำหรับสรุปข้อนี้เขาต้องการเปรียบเทียบความสามารถในการเป็นตัว reduce ซึ่งตัว reduce เนี่ยก็จะเป็นตัวที่ถูกออกซิไดซ์เนาะเพราะว่าไป reduce คนอื่น ดังนั้นถ้ามันถูกออกซิไดซ์จะเกิดปฏิกิริยาออกซิเดชัน ก็คือเกิดการจ่ายอิเล็กตรอน ในที่นี้เนี่ยมันเป็นแผ่นโลหะก็คือโลหะที่ไม่มีประจุ ดังนั้นมันก็เลยจะเกิดการจ่ายอิเล็กตรอนออกไปเพื่อได้เป็นประจุบวกเนาะ อันนี้อาจจะเป็น2บวกหรือ3บวกก็ได้แล้วแต่จำนวนอิเล็กตรอนที่จ่ายออกไป ดังนั้นเนี่ยถ้าเราดูแผ่นโลหะกับสารละลาย ถ้าสารละลายเนี่ยมันสามารถรับอิเล็กตรอนได้ดีกว่าแผ่นโลหะ ก็จะเกิดเป็นโลหะที่ผิว ก็คือโลหะของไอออนเนี่ยจะเกิดอยู่ที่ผิว นั่นก็คือตัวแผ่นโลหะเนี่ยมันสามารถจ่ายอิเล็กตรอนได้ดีนั่นเอง ก็จากผลการทดลองตรงนี้เนาะเรานำมาวิเคราะห์ความสามารถในการจ่ายอิเล็กตรอนของโลหะแต่ละตัว ก็จะได้ว่าถ้ามันเกิดอยู่ที่ผิวเนี่ย ความสามารถในการจ่ายอิเล็กตรอนเนี่ยมันก็จะน้อยกว่าเนาะ แล้วฝั่งที่เป็นแผ่นโลหะก็จะมากกว่า มีข้อสุดท้ายเนี่ยที่มันไม่เกิดการเปลี่ยนแปลง ดังนั้นเราก็เลยจะได้ว่าตัวที่เป็นไอออนเนี่ย มันสามารถจ่ายอิเล็กตรอนได้ดีกว่านั่นเอง มันเลยไม่ยอมรับอิเล็กตรอนมาเพื่อที่จะเกิดเป็นโลหะที่ผิว เราดูผลตรงนี้ แล้วเราก็นำมาวิเคราะห์ต่อก็คือ หาว่าเรียงลำดับ 5 ตัวเนี่ยเป็นอย่างไร ก็จะได้เป็นอลูมิเนียมมากกว่าซิงค์มากกว่าเหล็ก มากกว่านิกเกิลแล้วก็มากกว่าทินเนาะ ดังนั้นข้อนี้ก็เลยตอบข้อ 2 นั่นเอง
ออมความรู้ ออมวิชา ออมปัญญา ormschool ค่ะ ค่ะ